ไม่จบไม่สิ้น ตกลงว่ากาแฟเนี่ยมันดีหรือไม่ดี คำตอบทั้งหมดอยู่ใน อี พี นี้ครับ สำหรับท่านไหนที่รู้ว่าอาหารเสริมโปรไบโอติกเนี่ยดี เห็นโฆษณา เห็นโปรโมชั่น เห็น ad ลองกินนู่นลองกินนี่ก็ไม่เห็นดีอย่างที่เขารีวิวเลย ลองรับประทานอาหารเสริมกูดกัดดู แล้วคุณจะแปลกใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นครับ สั่งซื้อได้ทาง ไลน์ ไอ ดี at Wellness ครับ เอ่อ เคยสงสัยกันไหมครับว่า บางทีเราเห็นข้อมูล คือทุกวันนี้สื่อมันเป็นสื่อฟรีใช่ไหมครับ เราเห็นเต็มไปหมดเลย ว่า เออ ทั้งบทความทั้งคลิปนะ เอ่อ บางคนก็บอกว่ากาแฟอย่างดี อย่างงู้นอย่างงี้นะครับ ทั้ง เอ่อ หมอเอง ทั้งนักโภชนาการเอง ทั้ง เอ่อ คนที่มีความรู้ด้านสุขภาพ ในขณะที่ เอ๊ะ เปิดไปเปิดมา เอ้า ก็มีอีกมุมนึงแฮะ บางคนนะครับ บางกลุ่มก็บอกว่ามีข้อดีข้อจำกัดอย่างนั้นนะ หรือแม้กระทั่งบางทีไปหาหมออะ แล้วหมอเขาก็สั่งให้หยุดกินกาแฟ หรือบางทีก็เลิกไปเลยนะ สั่งให้เลิกกินกาแฟลง ตกลงแล้วเนี่ย มันดีหรือไม่ดีกันแน่นะ ยังเถียงกันไม่จบไม่สิ้นนะครับ ผมก็สงสัยเป็นคนหนึ่งที่สงสัยเหมือนกัน ก็เลยไปหาข้อมูลไปหาคำตอบมาว่าตกลงแล้ว มันมีข้อดีอะไร และมันมีข้อเสียอะไรบ้าง เรามาดูข้อดีกันก่อนนะครับ ว่าข้อดีของกาแฟเนี่ย มันมีอะไรบ้าง ข้อดีข้อแรกนะครับ มันช่วยเพิ่มการเผาผลาญของร่างกายได้ กาแฟหนึ่งแก้วนะครับ ปริมาณประมาณ สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร ช่วยเพิ่มนะครับ กระตุ้นการเผาผลาญพลังงานของร่างกายได้ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลแคลอรี่ อ่า เคยเห็นไหมบาง บางคนเนี่ย อ่า จะใช้เทคนิคก็คือดื่มกาแฟก่อนออกกำลังกาย อ่า นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้อ อีกเหตุผลหนึ่งนะ ข้อดีข้อที่สองนะครับ กาแฟเนี่ยช่วยบำรุงสมอง ช่วยป้องกันการสะสมของคราบพลัคเบต้าอะไมลอยด์นะครับ ที่นำไปสู่ภาวะสมองเสื่อม หรือว่าโรคอัลไซเมอร์ เอ๊ะ ฟังถึงตรงนี้ หลายคนที่เคยดูคลิปที่บอกว่า หมายถึงคลิปท่านอื่นนะ คุณหมอท่านอื่นที่เคยออกมาบอกว่า เออ มันช่วยลดโอกาสในการเกิดโรคอัลไซเมอร์ ก็เพราะเหตุผลนี้นั่นเอง ข้อดีข้อที่สามนะครับ กาแฟเนี่ยช่วยกระตุ้นการขับถ่าย อ่า ใครนะครับ เยอะแยะไปหมดเลย เอาง่ายๆ คนใกล้ตัวผมอะครับ น้องสาวผมเนี่ย คือสมมติบางทีเราไปกินไปซื้อกาแฟด้วยกันนะ ยังไม่กินนะ <laughs> เพราะรู้ว่าถ้ากินไปปุ๊บนะ โอ้โห วิ่งเข้าจู๊ดเข้าห้องน้ำเลย เขาจะต้องไปกินที่บ้าน อืม เพราะว่าเขา เอ่อ เขาเรียกอะไร ช่วงเวลาประมาณสักไม่เกิน ห้าถึงสิบ นาทีอะ เขาจะเข้าห้องน้ำละ คือกาแฟเนี่ย เอ่อ มันกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนแกสตรินนะครับ แล้วก็ฮอร์โมน ซี ซี เค หรือว่า คอเลซิสโตไคนินนะครับ ซี ซี เค นั่นแหละ ซึ่งไอ้สองอย่างเนี้ยมันทำให้ลำไส้เนี่ยเกิดการหดตัว อ่า นึกออกไหม พอหดตัวปุ๊บ มันก็เลยขยับอุจจาระเกิดการเคลื่อนที่ หลายคนนะครับก็เลย เอ่อ ใช้กาแฟเป็นตัวขับถ่าย อ่า นะครับ ข้อดีข้อที่สี่นะครับ กาแฟเนี่ยกระตุ้นทำให้ร่างกายตื่นตัว กระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอล ทำให้มีแรง มีพลังกระปรี้กระเปร่า นะ ฟังถึงตรงนี้บางคน อ้าว เฮ้ย คอร์ติซอลมันฮอร์โมนแห่งความเครียดนี่นะ คือถ้าฮอร์โมนคอร์ติซอลเนี่ยมันมีอยู่ใน คือเราต้องการนะ แต่เพียงแต่ว่ามันมากเกินไปมันก็ไม่ดี ถ้าเราไม่มีเลยเราตายนะ แต่ถ้าเรามีน้อยเกินไปเราก็จะไม่มีแรง ไม่มีพลัง เจ็บป่วยออดๆแอดๆ ข้อดีข้อที่ห้านะครับ ช่วยบำรุงหัวใจ ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจโดยการลดการอักเสบของหลอดเลือด เอ๊ะ มันไปลดยังไง อ่ะ ต่อเนื่องนะครับ ในข้อที่หกก็คือ กาแฟมันก็คือ มันก็คือพืชชนิดหนึ่งใช่ไหมครับ เป็น เป็นผลน่ะของพืชชนิดหนึ่ง มันมีสารต้านอนุมูลอิสระ อ่า คุณสังเกตนะ อะไรก็แล้วแต่ที่มาจากพืชผัก มันมี อ่า แอนตี้ออกซิแดนต์ สารพฤกษเคมีหรือว่าไฟโตนิวเทรียนต์ที่พบอยู่ในเมล็ดกาแฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกรดคลอโรจีนิกนะครับ กรดไฮโดรซิมนามิกนะครับ ซินนามิก มันจะช่วยยับยั้งการอักเสบ ต่อต้านอนุสาร ต่อต้านอนุมูลอิสระ ลดความเสี่ยงในการเกิดไม่โรคไม่ติดต่อเรื้อรัง ก็คือมันไปออกฤทธิ์ที่หลอดเลือด ส่วนหนึ่งนะ ไปออกฤทธิ์ที่หลอดเลือด มันก็เลยลดนะครับ โอกาสการเกิดโรคหัวใจแล้วก็หลอดเลือดนั่นเอง ข้อดีข้อถัดมานะครับ เพิ่มประสิทธิภาพการออกกำลังกาย การดื่มกาแฟนะครับ ก่อนออกกำลังกายประมาณ สามสิบถึงหกสิบ นาทีเนี่ย ช่วยทำให้ endurance เพิ่มขึ้น power เพิ่มขึ้น ก็คือมันออกกำลังกายให้อึดขึ้น นานขึ้น แรงขึ้น นั่นเอง อันนี้ท่านไหนที่ เอ่อ ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะ น่าจะเคยใช้เทคนิคนี้อยู่ ข้อดีข้อถัดมานะครับ มันช่วยลดความหิว กาแฟเนี่ยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมน พี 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 วาย วาย นะครับ เพปไทด์ วาย วาย ทำให้ลดความหิวลง อ่า ทีนี้เวลาเราดูอะไรใช่ไหมครับ เราดูฝั่งนี้ใช่ไหม อ่า เรามาพลิกมาดูอีกฝั่งหนึ่งบ้าง เหรียญยังมีสองด้านเลย เรามาดูอีกด้านหนึ่งนะครับว่าข้อเสียของกาแฟเนี่ยมีอะไรบ้าง ข้อเสียข้อที่หนึ่งนะครับ มันกร่อนกระดูก อา หลายท่านที่ อุ๊ย ล่าสุดนี้เนี่ยจะ สองสาม วันที่ผ่านมาเนาะ มันมีคนเข้ามาปรึกษาอายุเยอะแล้ว เอ่อ ไปหาหมอ มี มีไปตรวจมวลกระดูกแล้ว เป็นโรคกระดูกพรุน หมอก็สั่งให้หยุดกินกาแฟ คือกาแฟเนี่ยมันกระตุ้นการขับแคลเซียมออกจากกระดูก คือร่างกายเราเนี่ยมันจะมีธนาคารแคลเซียม คือเป็นตัวเก็บอยู่ที่กระดูก พอเวลาเรากินกาแฟเนี่ยมันเหมือนเป็นการ เอ่อ ถอนน่ะ อืม เข้ามาถอน ถอนแคลเซียมออกไปนิดหนึ่ง นิดหนึ่ง นิดหนึ่ง ถอนวันละนิดวันละหน่อยอะ มัน มันก็เหมือน เอ่อ เคยได้ยินใช่ไหมครับ ใครที่เป็นสายนักลงทุน มันไม่ได้สำคัญว่าคุณหาเงินมาเท่าไร มันอยู่ที่ว่ามีเงินเหลือเท่าไร ก็เหมือนกัน การกินกาแฟเนี่ยมันช่วยขับ มัน มันกระตุ้นการขับแคลเซียมออกจากกระดูก แล้วก็ขับออกไปจากร่างกายนั่นเอง มันก็เลยเพิ่มความเสี่ยงในการเป็นโรคกระดูกพรุนนั่นเอง ข้อเสียข้อที่สองนะครับ มันทำให้ร่างกาย ทำให้เลือดเนี่ยเป็นกรด กาแฟเนี่ยมี พี เอช ประมาณ สี่จุดแปดห้า ถึง ห้าจุดหนึ่งศูนย์ นะครับ ในขณะที่ธรรมชาติของร่างกายเนี่ยจะมี พี เอช ประมาณ เป็น เป็นกลางอะ เป็นด่างนิดๆนะครับ เจ็ดจุดสี่ คือถ้า เฮลที เนี่ยอยู่ในสภาวะที่ดีนะ มันจะมีความเป็นด่างอ่อนๆ อ่า เปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ เหมือนเวลาคุณอยู่ใน เอ่อ ห้องแอร์ที่มันไม่เย็นเกินไปนะ ก็คือคุณอยู่ในร่างกายคุณอยู่ในสภาวะที่เป็นด่างอ่อนๆ มันก็สบายไง แต่ถ้าคุณไปยืนตากแดด คุณก็เหมือน ก็เหมือนร่างกายคุณอยู่ในสภาวะเป็นกรดนั่นเอง กาแฟเนี่ยจะเพิ่มความเป็นกรดในร่างกาย เพิ่มความเป็นกรดในเลือด ทำให้ปอดขับคาร์บอนไดออกไซด์ได้ลดลง หายใจเร็วขึ้น ตื้นขึ้น ถี่ขึ้น หอบนั่นเอง ข้อเสียข้อที่สามนะครับ เอ่อ การเสพติด อ่า เชื่อว่าใครหลายคนลองนึกภาพคนใกล้ตัวหรือตัวเองเนี่ย บางทีเราดื่มกาแฟติดต่อกันต่อเนื่องทุกวันนะครับ เราก็จะเคยชิน ร่างกายก็เคยชินว่า เออ สมองนะ ร่างกายนะ ถ้าดื่มปุ๊บ เฮ้ย แอ็กทิฟ มีพลัง มีสมาธิโฟกัส เอ่อ เขาเรียกอะไร เอเนอร์จี มา แต่พอวันไหนไม่ได้ดื่ม อ่า หรือ เอ่อ ไม่ถึง อ่า ขาด ก็จะรู้สึกอยู่ไม่ได้ รู้สึกเอื่อย รู้สึกเฉื่อย รู้สึกไม่ดีนะครับ ข้อเสียข้อที่สี่นะครับ ก็คือมันเพิ่มความเสี่ยงในการเป็น Adrenal Fatigue หรือว่าภาวะต่อมหมวกไตล้านั่นเอง เอ่อ กาแฟเนี่ยกระตุ้นการหลั่งของฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลใช่ไหมครับ มากกว่าเดิม เพราะฉะนั้นปกติแล้วต่อมหมวกไตเนี่ยมันจะต้องหลั่งอยู่แล้วแหละ แต่ถ้ามันหลั่งมากกว่าเดิม อ้าว ก็แน่นอนมันเพิ่มโหลดไง พอมันเพิ่มโหลดมันก็เพิ่มโอกาสในการที่มันจะทำงานหนักมากขึ้น ก็มีโอกาสที่จะเป็นโรค มี อ่า ภาวะต่อมหมวกไตล้า หรือว่า Adrenal Fatigue นั่นเอง ข้อเสียข้อที่ห้านะครับ หัวใจเนี่ยจะเต้นเร็วขึ้น อา ท่านไหนเคยเจอนะ กินกาแฟแล้วใจสั่น อา ในขณะที่บางคนอยู่เฉยๆนะครับ เห็นผู้หญิงสวยๆก็ใจสั่น อ่า อันนี้ไม่เกี่ยวกัน <laughs> เอ่อ กาแฟเนี่ยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมน อิพิเนฟริน นะครับ ทำให้หัวใจเต้นเร็วขึ้น บางคนก็เซนซิทิฟอะ ในขณะที่บางคนนี่เขาเรียกว่า ด้านชา คือกินไปก็ไม่รู้สึกนะ หรือกินก่อนนอนก็ยังหลับได้นะ ข้อเสียข้อที่ เอ่อ หก นะครับ ความดันโลหิตจะสูงขึ้น กาแฟเนี่ยกระตุ้นการหลั่งฮอร์โมนอะดรีนาลีนนะครับ ทำให้มัน มันปุ๊ดป๊าดอะ มันแบบ เอ่อกระฉับกระเฉงใช่ไหม การกระฉับกระเฉงได้เนี่ย เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ หัวใจจะต้องเต้นเร็วขึ้น พอหัวใจเต้นเร็วขึ้น ความดันโลหิตก็สูงขึ้น มันเป็นเรื่องปกติ ข้อเสียข้อที่เท่าไหร่ล่ะ ถัดมานะครับ จำไม่ได้แล้ว ข้อเสียข้อถัดมาก็คือ ความดันสูงขึ้น เมื่อกี้หัวใจเต้นเร็วขึ้นใช่ไหม ก็เหมือนกัน ความดันสูงขึ้น อันถัดมานะครับ นอนไม่หลับ กาแฟเนี่ยกระตุ เอ่อ ยับยั้งตัวรับอะดีโนซีนนะครับ อะดีโนซีน receptor ทำให้คุณภาพการนอนหลับลดลงนะครับ ทั้งเวลาในการนอนหลับ การลึกนะครับ ความลึกของการนอนหลับ แล้วก็ความต่อเนื่องในการนอนด้วย บางคนกินแล้วก็แบบ โอ้โฮ ใจสั่นตาแข็งทั้งคืน อย่างงี้นะ กินเช้านะ แต่ยังไปแข็งถึงตอนเย็นอีกนะครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือ ขาดน้ำ คาเฟอีนในกาแฟเนี่ยมันต้องขับออกทางไต เพราะฉะนั้นมันก็ต้องการน้ำในการขับออกจากร่างกาย ท่านไหนเคยกินกาแฟน่าจะรู้นะ พอกินกาแฟไปแล้ว โอ้โฮ ฉี่บ่อยขึ้นนะครับ ปัสสาวะบ่อยขึ้นนั่นเอง สรุปสุดท้ายนะครับ ของทุกสิ่งทุกอย่างนะ คือจริงๆแล้วแทบจะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกเลยเนี่ย มันมีข้อยกเว้นบางอย่างเท่านั้นที่มีเฉพาะข้อเสีย อันเนี้ยมันก็เหมือนกัน มันมีสองด้าน มันมีด้านหน้า มันก็มีด้านหลัง มันก็จะมีข้อดี มันก็มีข้อเสีย มี ส่วนที่เราได้เราก็ต้องมีส่วนที่เราเสียนั่นเอง กาแฟเองก็เป็นหนึ่งในนั้น สำหรับท่านไหนนะครับที่ดูแล้วชอบรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ก็กดไลค์ ถ้ารู้สึกว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นรอบข้างก็กดแชร์ ถ้ามีเป้าหมายเดียวกันนะครับ อยากดูแลสุขภาพแบบองค์รวม ไม่ได้ดูแค่ด้านใดด้านหนึ่ง อยากหุ่นดี อยากชะลอวัย อยากห่างไกลโรค ก็กดติดตาม ถ้าไม่อยากพลาดเนื้อหาดีๆ ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ